Way back home.
เอาแล้วนะครับ วันนี้ผมก็มาอยู่กันในเกม Mega Noob Simulator ซึ่งเกมนี้ มันคือเกมจำลองการตบชาวบ้านอย่างน่าสงสาร โอเค ภาพเกมมันก็จะเป็นอย่างนี้ โอเค มา เข้าไปในเกมกันเลย
2,000 years later.
โอเค เรามาอยู่ในเกมกันแล้ว ดูหน้าตามันดิ ไอ้ใครวะเนี่ย ตัวโคตรใหญ่ Kill bacon to get strength and coin click to attack นี่ไง จำลองการตบชาวบ้านอย่างน่าสงสาร โอเค ทำการต่อยเบคอนตัวเมื่อกี้ทำให้ไอตัวเนี้ยมันโกรธมาก เรามีเป้าหมายที่เราจะต้องมาตบไอ้เจ้าตัวนี้ให้แตก โอเค เราก็จะมาอัปเกรด power ตรงนี้ ด้วยเหรียญ แล้วก็ นี้อะไรก็ไม่รู้ โอเค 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 เราได้มา2ค่าไอ้นี่ เหรียญเราได้เหรียญมา2มานี่เลยนะ มานี่ มานี่ เก็บเหรียญ เราก็จะต้องต่อย ต่อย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  โอเค แตกเรียบร้อย แล้วมันก็บอกว่าเราอัปเกรดได้แล้ว โอเค โอเค ถ้าเราฆ่าสเตนถึง10เราจะวิวัฒนาการ เราวิวัฒนาการเรียบร้อย กลายเป็นนูบแบบปกติยังไม่มีกล้ามที โอเค เราก็จะต้องไล่ตบนูบต่อ ถ้าเราฆ่านี้ถึง25เราจะไปโซนใหม่ได้ โอเค เราไปได้แล้ว โอเค เย้ เย้ กล้ามโตมากเลย คนนั้น กล้ามอย่างโอ้ยวิวัฒนาการ เริ่มมีกล้ามแล้ว เยี่ยมยอดไปเลย โอเค เราจะต้อง200เพื่อที่เราจะได้ไปเกาะต่อไป
2 hours later.
200แล้ว ไปกันเลย ไปกันเลย Bigger Noobs Island เมื่อไหร่เราจะวิวัฒนาการอีกที โอ้วิวัฒนาการ วู้ กลับไป แล้วกลับมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ซื้อกันสักหน่อย โอเค ตอนนี้ damage เราครั้งละเท่าไหร่ ลอง test ดูหน่อย ครั้งหนึ่งอยู่ที่60โอเค ก็ ว่า น่าจะได้เวลาสมควรแล้วนะครับ ผมก็ขอปิดคลิปเพียงเท่านี้กันเลยละกันนะครับ ขอบคุณที่ตามชมสำหรับวันนี้ก็ไปก่อนละกันนะครับ บ๊ายบาย
Way back home.